ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำ เร่งมะนาวให้ติดดอกติดผลมาแล้วนะครับเราก็ฉีดพ่นเลยครับ ตามกิ่งตามก้านมะนาวแบบนี้ครับ จะทำให้มะนาวของเรา ติดดอก ออกผลไวนะครับ นี่นะครับติดดอกแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ติดดอกง่ายๆเลยครับเราใช้ แบบนี้ครับฉีดพ่น เจ็ดวันถึงสิบสี่วันต่อครั้งนึงครับ จะทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นแบบนี้ แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ เป็นวิธีง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับไม่ยุ่งยากเราสามารถทำได้เลยนะครับ อยากให้มะนาวของเราติดดอกออกผล ดกเต็มต้นแบบนี้ ทำแบบนี้ได้เลยนะครับ รับรองคุณผู้ชมครับ จะมีมะนาวกินได้ตลอดทั้งปีเลยครับ